สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปอัปเดตเกี่ยวกับโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Shopee Live ค่ะ เดือนนี้มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ไม่มีโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกร้านค้าแล้วนะคะ ซึ่งเดิมก่อนหน้านี้นะคะจะมีโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทสำหรับทุกร้านค้า แล้วก็โค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับร้านไลฟ์ตัวท็อปใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นโค้ดก่อนหน้านี้เนาะ แต่อัปเดตเดือนนี้มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ไม่มีโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกร้านค้าแล้ว แต่ว่าจะมีโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทสำหรับร้านไลฟ์ตัวท็อปเท่านั้น ย้ำนะคะว่าสำหรับร้านไลฟ์ตัวท็อปเท่านั้น แล้วสำหรับโค้ด ใน Shopee Live สำหรับทุกร้านค้ามีอะไรเหลืออยู่บ้าง ก็จะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ โค้ดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็จะเป็นโค้ดส่งฟรีนะคะ ถามว่าหมูเพิ่งรู้เลย ถามว่าหมูหมูรู้ได้ยังไง ก็คือเมื่อเช้านะคะ หมูขึ้นไลฟ์เนาะ แล้วหมูก็ขายของไป หมูก็รอให้ลูกค้าใช้โค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยจนลูกค้าบอกหมูว่าตอนเนี้ยไม่มีโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกร้านค้าแล้ว หมูก็เลยดูโค้ดในรถเข็นของหมูที่หน้าไลฟ์นะคะ ก็เห็นว่าโค้ดของหมูมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โค้ดส่งฟรี แล้วจะมีโค้ดส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านที่เข้าร่วมโปรแกรม Coin Cashback กับ Shopee ก็เป็นจริงตามที่ลูกค้าบอกคือหมูไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้เนี่ยหมูก็เลยลองไปเช็คในห้องที่เป็นร้านไลฟ์ตัวท็อปนะคะ ว่าเขามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทจริงหรือเปล่า พอหมูไปเช็คก็จริงตามนั้นนะคะ ก็คือร้านไลฟ์ตัวท็อปเนี่ยมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แต่ว่าลดสูงสุดแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ส่วนของ เค โอ แอล นะคะ ก็จะไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันของ K ของ เค โอ แอล นะคะ จะมีแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จากการที่หมูไปดูห้องของของ เค โอ แอล มานะคะ แล้วก็ดูว่ามีโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ไม่มีนะคะ เท่ากับว่าณตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท ใช้ได้กับสำหรับร้านไลฟ์ตัวท็อปเท่านั้น ตอนนี้นะ พอหมูไปดูที่หน้าแคมเปญที่หน้า Shopee Live นะคะ เขาก็จะบอกว่าแบบเหมือนแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยถึงวันที่แปด แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังวันที่แปดคือวันที่เก้าเป็นต้นไปนะคะ Shopee จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่า นี่หมูเพิ่งรู้สดๆร้อนๆเลยหมูก็เลยรีบมาทำคลิปบอกกับเพื่อนๆนะคะว่า ตอนนี้ไม่มีโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกร้านค้าแล้ว เผื่อถ้าเกิดใครเป็นร้านค้าแล้วขึ้นไลฟ์นะคะ จะได้ทราบว่าตอนนี้ไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ยกเว้นร้านไลฟ์ตัวท็อปเท่านั้น ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนเป็นผู้ซื้อนะคะ ก็จะได้เลือกใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านไลฟ์ตัวท็อปเท่านั้น เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนๆบางท่านนะคะ รอใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกต้นชั่วโมง แล้วก็เอ๊ะ เราเก็บโค้ดมานะ ทำไมพอต้นชั่วโมงจะกดซื้อสินค้า คือเหมือนประมาณว่าทำไมโค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ขึ้นสักทีโค้ดหมดไวมากทำไมขึ้นแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเลยคือไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกร้านค้าแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นฝั่งผู้ซื้อ ถ้าเกิดต้องการใช้โค้ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เลือกเฉพาะร้านไลฟ์โตท็อปเท่านั้นนะคะ หรือถ้าเกิดเราจะซื้อของเราอาจจะต้องเลือกเอ่อเลือกของที่มีราคานิดนึงเพื่อที่เราจะได้สามารถใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาทได้นั่นเองหมูก็เลยรีบมาทำคลิปแบบ แชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เป็นทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเวลาขายของก็จะได้รู้ว่าร้านเราเนี่ย มีโค้ดอะไรบ้างที่สำหรับโค้ดสำหรับ Shopee Live นะคะ หรือถ้าเป็นผู้ซื้อก็จะได้รู้ว่าถ้าเกิดเราจะซื้อของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้กับร้านไลฟ์ตัวท็อปเท่านั้นนะ ที่เหลือก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะประมาณนี้ถ้ามีอะไรมาอัปเดตอีกจะมาอัปเดตให้อีกเรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ